เลยนะคะ นี่วันนี้เรามาพร้อมกับทีมงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของแจกของแถมค่ะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์บัตร Travel Card ดีๆนะคะที่อยากจะแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักนั่นก็คือ YouTrip Digital Wallet บัตรแทนเงินสดค่ะ ต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยแตะรูดจ่ายฟรีทุกค่าธรรมเนียมเลยนะคะวันนี้ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครมี YouTrip บ้างไหมคะมีไหมคะนี่โอ้โหด้านหลังมาแล้วเตรียมเลยค่ะนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบันเนาะหรือว่าลูกค้าใหม่จาก YouTrip นะคะมาเที่ยวในงานนี้รับรองเลยว่าคุณจะได้ของแจกของแถมจากบูธกิจกรรมของ YouTrip กลับบ้านแน่นอนค่ะบัตร YouTrip นะคะมั่นใจนะคะ rate ดีแล้วก็ใช้งานได้ทั่วโลกเลยแล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าเรามีของแจกของแถมมาที่เช่นนี้เลยค่ะหมอนรองคอ memory foam แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นกระบอกน้ำเก็บร้อนเก็บเย็นที่จอแจกให้กับคุณลูกค้าง่ายๆเลยเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ YouTrip นะคะที่หน้าบูธกิจกรรมบูธเราจะอยู่นะคะตรงบูธ A19 สามารถแวะไปเจอกับพวกเราได้เลยก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะขอแนะนำนะคะว่า YouTrip ของเราคืออะไรอย่างที่บอกไปนะคะว่า YouTrip ของเราเนี่ยเขาจะเป็นบัตร Travel Card ที่คุณสามารถแตะรูดจ่ายฟรีทุกค่าธรรมเนียมฟรีอะไรบ้างฟรีไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมรายปีค่ะค่าธรรมเนียมแรกเข้าโอ้โหก็ฟรีเหมือนกันนะคะไม่คิดเงินเลยค่ะรวมไปถึงค่าธรรมเนียมการสมัครก็ไม่มีคิดเงินค่ะลูกค้าเดินทางไปต่างประเทศเอ๊ะกดเงินสดไปไม่พอพกเงินสดไปไม่พอนะคะอยากจะไปกดเงินที่ตู้ ATM ต่างประเทศก็กดได้ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะเรียกได้ว่าเป็นบัตรที่ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะใช้ได้ทั้งหน้าร้านค้าและออนไลน์ด้วยบัตร YouTrip ของเรานะคะสามารถที่จะแลกเงินเก็บไว้ได้ค่ะกว่า10สกุลเงินเลยและคุณสามารถที่จะไปเที่ยวได้รอบโลกเลยนะคะเพราะว่าของเราเลยคะสามารถแลกเงินเก็บไว้ได้ค่ะกว่า150 สกุลเงินทั่วโลกเลยด้วยมีระบบ Smart Exchange นะคะที่สามารถแลกเปลี่ยนสกุลเงินแบบอัตโนมัติได้ด้วยแล้ววันนี้ท่านไหนที่แบบว่ามาเดินเที่ยวในงานนะคะกำลังจะดูทริปนะคะจองทริปว่าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันญี่ปุ่นเนี่ยใช้ได้ทั้งรถไฟฟ้านะคะรถ MRT ต่างๆนะคะรถเมล์ก็ใช้ได้แต่รูดจ่ายได้สะดวกสบายเลยด้วยนะคะและบัตรของเรายังสามารถที่จะใช้ในไทยได้นะลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าขึ้นลง MRT เนาะก็สามารถใช้บัตร YouTrip ของเราในการขึ้นลง MRT ได้ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมเวลาแลกเปลี่ยนสกุลเงินเขาไม่มีชาร์จ 2.5% นะคะเหมือนกับบัตรอื่นๆเนาะท่านไหนที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแวะไปได้ที่หน้าบูธกิจกรรมของเราได้เลยนะคะบูธ A19 ค่ะแวะไปเจอกับพวกเรา YouTrip ได้เลยนะคะของเราลูกค้ามั่นใจในระบบหลังบ้านได้เลยเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าของเรานะคะเราจะมี partner เดียวกันค่ะกับธนาคารกสิกรไทยอยู่ตรงหัวมุมนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าบัตรของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะคะและก็เน้นย้ำอีกทีว่าฟรีทุกค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการสมัครค่าธรรมเนียมรายปีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ไปกดเงินที่ตู้ ATM ต่างประเทศก็ฟรีฟรีค่ะ รวมไปถึงลูกค้าสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเงินได้แบบ real time ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย ช่วงไหน rate เงินดี rate เงินถูก อย่างที่ตอนนี้ญี่ปุ่นถูกมากใช่ไหมคะได้ข่าวว่า โอ้โหนะคะถูกมากสามารถแลกเก็บไว้ได้นะลูกค้าแลกเก็บไว้ได้ค่ะ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทยได้ ไม่มีการชาร์จ ไม่มีค่าธรรมเนียมใด ๆ ทั้งสิ้นเลยด้วย ไปเที่ยวรอบโลก 150 สกุลเงินไปจีนก็ได้นะคะ จะไปที่ไหนก็ได้รอบโลกค่ะ เติมเป็นเงินไทยเข้าไปนะคะเขาจะมีระบบ Smart Exchange ที่สามารถแลกเปลี่ยนสกุลเงินแบบอัตโนมัติเลยนี่ แล้ววันนี้พี่พิธีบอลมีอะไรมาแจกคะ มีเป็นหมอนรองคอ memory foam แบบนี้นะคะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมหาผู้โชคดีกันค่ะนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเดินเข้ามาอยู่ภายในงานนะ เดินอยู่นะคะภายในงานเดินมาหน้าเวทีก่อนได้เลย เราจะมีกิจกรรมแจกหมอนรองคอให้ถึง 5 รางวัลโอ้โหนะคะใครที่มาในรอบนี้ คุณคือผู้โชคดีค่ะก่อนอื่นเลยเกมง่ายๆเลยละกันนะคะ ใครที่ มีบัตร YouTrip ค่ะเดินเข้ามาจับมือ staff ของเรา คนแรกคนนั้นจะได้ไปเลยค่ะ มีไหมคะโชว์บัตรด้วยค่ะโชว์บัตรก่อนใครโชว์ก่อนได้ก่อนนะคะโชว์ก่อนได้ก่อนค่ะโชว์เสร็จแล้วแตะมือค่ะพี่แตะหรือยังโชว์บัตรค่ะบัตรเท่านั้นค่ะเดี๋ยวแอปรอก่อนบัตรจับมือกันค่ะจับมือกันค่ะจับมือยังคะ โอ้โห โอเคค่ะผู้โชคดีนั่งรอข้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะให้ขึ้นมารับบนเวทีค่ะนะคะ นี่เลย อ่ะ แล้วนะคะเกมต่อไปหูตอนนี้รู้สึกว่าลูกค้า YouTrip ของเราเยอะมากนะคะ อย่างนั้นเนี่ยจะขอ ลูกค้าที่มียอดเงินในแอปเยอะที่สุดแล้วกันค่ะ มีไหมคะใครมีเท่าไหร่มาได้เลยคุณพี่มีเท่าไหร่คะ เงินอะไรก็ได้ที่มีเยอะที่สุดจำนวนเยอะที่สุด เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คให้เลยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เปิดได้เลยค่ะเปิดได้เลย YouTrip ของเราฟรีทุกค่าธรรมเนียมใครอยากสมัครบูธ A19 ตอนนี้ใครที่มีแอปพลิเคชัน YouTrip แอปสีม่วงๆอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะ ลูกค้าจ๋าใครที่แลกเงินไว้หรือว่าเติมเงินเข้าเป็นเงินไทยมีเยอะที่สุด มีไหมคะ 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 เท่าไหร่คะทีมงานคะเลือกมาได้เลย ติ๊กตอกติ๊กตอกมีไหมเอ่ยยอดเงินเยอะที่สุดนะคะโอนแบ่งมาให้ MC ได้เลยอ่ะไม่ใช่นะคะยอดเงินที่เยอะที่สุดค่ะรับไปเลยหมอนรองคอ memory foam ค่ะมีไหมคะ ทีมงานช่วยดูหน่อยหนึ่งท่านโอเคค่ะอีกเดี๋ยวนั่งรอฝั่งนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมารับของรางวัลนะคะ และคำถามถัดไปอันนี้เป็นคำถามเนาะเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองต้องบอกเลยว่าใครที่มีแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนบ้างนะคะอยากจะถามว่า แผน นึกอยู่นะคะนึกอยู่อยากจะถามว่าชุดประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นคืออะไรอ่ะใครเดินเข้ามาแล้วก็หมุนรอบตัวอยู่ด้านหน้านี้หนึ่งท่านนะคะหนึ่งท่านหนึ่งท่าน แรกเดินเข้ามาค่ะหมุนรอบกันค่ะหมุนรอบปึ๊บตอบว่า ยูกะตะถูกต้องไหมคะทีมงานถูกต้องไหมคะ ถูกต้องยูกะตะกิโมโนเหมือนกันเนาะโอเค นะคะรอได้เลยค่ะ และคำถามถัดไปอย่างที่บอกเลยนะคะว่าบัตร YouTrip ของเราเนี่ยเขาเป็นบัตร Travel Card ที่สามารถแลกเงินค่ะได้นะคะคุณไปเที่ยวเนี่ยได้รอบโลกเลยแลกเงินได้กี่สกุลเงินเดินมาแล้วชู mini heart ค่ะคุณจะได้เลยนะคะกี่สกุลเงินคะ YouTrip สามารถแลกเปลี่ยนสกุลเงินได้รอบโลกกี่สกุลเงินนะคะ mini heart ค่ะ mini heart ก่อนค่ะ mini heart ก่อนตอบ กี่สกุลเงินคะ
10ค่ะ
10 10 10ยังไม่ใช่ค่ะมีไหมคะ ทำ mini heart โชว์หนูก่อน อ๋อโหนี่แบบหัวใจใหญ่แบบ big ไง big ไง
11 สกุลเงิน
เท่าไหร่คะ
11สกุลเงิน 11ค่ะ
11ยังไม่ถูกค่ะกี่สกุลเงินคะรอบโลกนะโอ้โหโลกเราเนี่ย23ยังไม่ถูกค่ะอ่ะใบให้ละกันขึ้นต้นด้วย1ลงท้ายด้วย0นี่ เท่าไหร่คะ ทำ mini heart ก่อนนี่เป็น150สกุลเงินทั่วโลกถูกต้องค่ะเดี๋ยวนั่งรอได้เลยนะคะ นั่งรอได้เลยค่ะ ฝากไปด้วยนะคะกับ YouTrip อีกหนึ่งคำถามใช่ไหมหนึ่งคำถามนะคะบูธ YouTrip ของเรานะคะนอกจากที่จะแลกเงินได้เนาะกว่า150สกุลเงินทั่วโลกแล้วเนี่ยเขาเป็นบัตรอะไรนะพูดไปเมื่อกี้เองอะนะคะใครที่อยากตอบเดินเข้ามาและเอามือแตะไหล่ มาค่ะมาค่ะตอบตรงนั้นได้เลยลูก บัตรอะไรคะ
Travel Card
Travel Card ถูกต้องโอ้โหเก่งมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินเข้ามาบนเวทีได้เลยนะคะแล้วของด้านนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่บอสสุดหล่อสุดเท่ของเราแจกให้เลยนี่นะคะสำหรับใครที่อยากได้ไม่ต้องเสียใจนะคะตามไปที่บูธ A19 เรามีกระบอกน้ำเก็บร้อนเก็บเย็นนะคะมีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคะ อยู่ชิดๆกันนิดนึงนะคะโอเค พี่บอสอยู่มุมได้เลยค่ะ มองกล้องนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ YouTrip Digital Wallet บัตรแทนเงินสดค่ะแต่รูดจ่ายฟรีทุกค่าธรรมเนียมนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมรายปีค่าธรรมเนียมการสมัครแล้วก็ค่าธรรมเนียมแรกเข้าใดๆก็ไม่มีการชาร์จแน่นอนนะคะและลูกค้าไปกดเงินที่ตู้รอบโลกเลยได้กว่า150เงินเก็บไว้เขามีระบบ Smart Exchange ที่สามารถแลกเปลี่ยนสกุลเงินเก็บไว้ได้แบบอัตโนมัติด้วยนะคะมั่นใจได้เลยว่า YouTrip Ready มั่นใจใช้ง่ายทั่วโลกค่ะสำหรับรอบนี้แล้วก็วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมไปเจอกัน ที่บูธกิจกรรม A19 มีการแจกหมอนรองคอ memory foam แบบนี้นะคะ แล้วก็แจกเป็นกระบอกน้ำสวยๆ เก็บร้อนเก็บเย็นได้จาก YouTrip ด้วยค่ะ ขอฝาก YouTrip ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ